สวัสดีครับ พบกับชั้นเรียนพละศึกษากับครู komrid เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ในวันนี้ครับนะ ครั้งที่เราเรียนผ่านไป 2 ครั้งที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นใช่ไหมครับ โดยใช้การเคลื่อนไหวเลียนแบบสัตว์นะครับ มาคราวนี้นะครับ ทบทวนกันก่อน เราเรียนอะไรไปบ้างเรื่องการเคลื่อนไหวเลียนแบบสัตว์นะครับ ทั้งสองครั้งเราเรียนแบบคือการเดินแบบหมี การเดินแบบปู การเดินแบบลิงชิมแปนซี และการเดินแบบลิงกอริลลาทั้งหมด 4 อย่างนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนการเคลื่อนไหวเบื้องต้นเหมือนกัน การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นเหมือนกัน แต่จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น จากการอยู่บนพื้นนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นจากการอยู่บนพื้นนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีท่าทั้งหมด 2 ท่าเหมือนกัน แค่ 2 ท่านะ 2 ท่าก่อนนะครับ โดยที่นะครับท่าวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวจะมาคอยดูกันแต่ก่อนอื่นนะ ที่คุณเน้นย้ำทุกครั้งนะครับ เวลาก่อนที่จะทำการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา เราควรจะต้องทำอะไรครับ อบอุ่นร่างกายกันก่อนใช่ไหมอบอุ่นร่างกายนะ อย่าลืมนะครับท่าที่เราจะฝึกวันนี้นะ ใช้กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ ทั้งกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อท้องแล้วก็กล้ามเนื้อขานะครับ ครูเลยแนะนำและบางทีมันมีท่าที่ต้องใช้ความยืดหยุ่นนิดนึงด้วย ฉะนั้นครูแนะนำว่าให้อบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ อย่างน้อยวันนี้นะอย่างน้อย 8-10 ท่านะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ เพราะว่าวันนี้เราต้องใช้ความยืดหยุ่นของร่างกายด้วยนะครับ เพราะว่าท่าที่เราจะฝึกวันนี้มีการบิดตัวนะครับนะ เพื่อความปลอดภัยและเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมร่างกายของเราอย่าลืมอุ่นร่างกายนะครับ ท่าที่เราจะฝึกวันนี้มี 2 ท่านะครับ 2 ท่าวันนี้เราจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษอาจจะยากนิดนึง จะมี 2 ท่า ท่าที่ 1 เรียกว่าท่า back step back step นะครับ ท่าที่ 2 เรียกว่าท่า sit out นะ sit out นะครับ 2 ท่านะ back step กับ sit out นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับนะ มาดูรายละเอียดกันได้ในช่วงต่อไปเลยครับ โอเค ท่าที่ 1 คือท่า back step นะครับ ท่า back step นะ back ที่แปลว่าข้างหลัง step ที่แปลว่าก้าว นะพอ back step ก็จะแปลว่า ก้าวถอยหลังอ่ะดูก่อนง่ายๆ แต่ก่อนเราจะทำนะครับ มันจะมีท่าให้เราฝึกหัดก่อน เป็นท่า warm up ก่อนนะเดินแบบนี้นะครับ เราจะเริ่มจากเรานั่งอย่างนี้ก่อนนะเริ่มจากนั่งแบบนี้ก่อนอันนี้คือท่า warm up นะ นั่ง นะครับ จากนั้น ครูยกขาขวาตั้งขึ้น นะ แล้วก็เหวี่ยงขาขวาไปแต่นี่เข่าครูจะติดพื้นนะเหวี่ยงขาขวาหนึ่ง สองนี่แบบพื้นฐานก่อนนะเอาใหม่ตั้งเข่าขึ้น นะอันนี้ขาซ้ายนะเหวี่ยงไปทางขวาเหวี่ยงข้ามไปยกมือซ้ายตามไปด้วยนะเวลาเราเหวี่ยงขาซ้ายยกตาม หนึ่งนั่งตั้งเต็มก้นอย่างนี้ สองอันนี้เป็นท่าพื้นฐานนะดูด้านข้างนะลูก คุณนั่งแบบนี้ก่อน นะแบบพื้นฐานนะ ตั้งเหวี่ยงขาขวาไปทางซ้าย นั่งลงหันหน้าไปก็หันเอ็นหน้าไปเด้อหนึ่ง สอง เปลี่ยนขาซ้ายไปทางขวานับ หนึ่ง สองอันนี้คือลักษณะท่าพื้นฐานในการ warm up ของเราเดี๋ยวเวลาทำจริงๆมันจะไม่ง่ายแบบนี้นะครับนะดูใหม่นะดูใหม่นะนี่คือแบบพื้นฐานนะ เราอาจจะทำสลับข้างหรือจะทำข้างเดียวมันก็ได้5ครั้งแล้วค่อยเปลี่ยนสมมุติว่าคุณทำข้างเดียว5ครั้งไปก่อนในการ warm up หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า อย่างนี้ก่อนนะพอข้างซ้ายก็เหมือนกัน5ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า อันนี้คือท่าพื้นฐานก่อนนะลูก พอท่าต่อไปมันจะยากขึ้นนะครับ ที่บอกพื้นฐานนี้มันง่ายเพราะอะไรเพราะว่าเห็นสังเกตไหมครูมีเข่าติดพื้นใช่ไหม back step แบบมีเข่าติดพื้นคราวนี้พอเราจะทำจริงพอเรา warm up เสร็จแล้วเราจะเริ่มทำท่าที่ยากขึ้นนะครับ back step จริงๆนะ คราวนี้ จำให้แล้วใช่ไหม ท่าคลานแบบสองครั้งก่อนท่าคลานแบบหมีทำค้างว่าไงสมมติให้ทำท่าคลานแบบหมีค้างไว้ นี่คือท่าคลานแบบหมีใช่ไหม แล้วให้ทำ back step แบบนี้มันจะยากขึ้นนะเหวี่ยงเหมือนเมื่อกี้สมมติครูเหวี่ยงขาขวามือซ้ายครูวางพื้นเท้าซ้ายครูติดพื้นเหวี่ยงฮึบ หนึ่ง เหวี่ยงข้างซ้าย สองแค่นี้นะกลับมาเพียงแค่เหวี่ยงขาเนี่ยยกข้ามมาฮึบหนึ่ง ถ้าใครคิดว่ามันหนักเราทิ้งก้นมาก็ได้เนาะคนที่ไม่แข็งแรงทิ้งก้นมาคนที่แข็งแรงก็ ไม่ต้องทิ้งนะครับ ทิ้งก้นก่อนกลับมาฮึบหนึ่งลงเบาๆลูกไม่ต้องแรงนะ สอง สาม สี่ ห้า 6แบบนี้นะอันนี้สำหรับคนที่ยังทำ ส่วนคนที่แข็งแรงแล้วเราไม่ต้องเอาเท้าก้นติดพื้นคนที่แข็งแรงแล้วเราลองคราวนี้เราใช้กล้ามเนื้อเยอะหน่อยนะลูกขยับมาก้าวไปทางขวาก่อนไอ้ทางขวาไปซ้ายก่อนนับหนึ่งเห็นไหมไม่ติดพื้น 2 3 4 5แล้วก็6อันนี้คือท่า back step นะครับ สำหรับคนที่ยังทำไม่ได้ก่อนแล้วเราเริ่มจาก warm up ท่าแรกก่อนช้าๆนะแล้วทำไม่ได้เราเริ่มจากก้าวไปเอาตัวทิ้งไปเลยก็ได้ไม่ต้องรีบนะลูกนะสิ่งที่คุณระมัดระวังคุณไม่อยากให้เราบาดเจ็บนะโดยเฉพาะข้อมือเนี่ย จะบาดเจ็บนะครับเวลาลงก็เหมือนกันสังเกตเวลาครูลงเบาๆ กับครูไม่ได้ลง โอ้โหทำอย่างนี้มาเลย ข้อเท้าเนี่ยมันจะเจ็บนะลูกลงให้เบานะลูกลงให้เบา ลง หนึ่ง สองแบบนี้เห็นไหมฮะครูจะลงเบาๆนะครับนะ โอเคนะท่านี้คือท่า back step นะครับลองค่อยๆทำดูนะ ต่อไปท่าที่สองท่าที่สองนะลูกท่าที่สองเราเรียกว่า sit out sit ที่แปลว่า นั่ง out แปลว่าออกไปนะ แปลเป็นไทยก็แปลว่านั่งออกหรือก็เรียกภาษาอังกฤษแหละเท่กว่าเนาะ sit out นะ ดูท่าก่อนนะลูก ท่า warm อันนี้ไม่ใช่ warm up แล้วอันนี้เป็นท่าสำหรับคนที่อาจจะ ไม่ความแข็งแรงยังไม่พอเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับนะ เริ่มจากเหมือนกัน เราทำ โดยใช้ท่าคลานแบบนี้เหมือนเดิมท่าคลานแบบนี้ครับดูด้านข้างก่อนนะ อันนี้มาจากงงนิดนึงหลายคนจะงงคลานแบบนี้ สมมติว่าครูจะเตะ ขาข้างซ้ายมันต้องสลับกันอันนี้มันยากตรงที่ มันจะสลับมือกับขาอันนี้เป็นการฝึกประสาทของเรานะลูกท่านี้เป็นการฝึกประสาทแยกประสาทสัมผัสของเรานะ เตะขาซ้ายยกมือขวานะลูกเตะขาซ้ายออกไปถ้าเรายกมือขวาเตะขาซ้ายออก แค่นี้ กลับมา เปลี่ยน เตะขาขวายกมือซ้ายเตะขาขวาไปทางซ้ายยกมือ ขาติดพื้นแค่นี้ กลับมา เอาใหม่ดูง่ายๆใหม่ดูด้านข้างดูด้านข้าง ท่าหมี เตะขาซ้ายยกมือขวาไปทางขวา นั่งไว้อย่างนี้ 45 องศาไหมชุบเตะเฉียงออกกลับมา เตะขาขวาเฉียงไปทางซ้าย ฮึบ กลับมาลงมาเบาฮึบ หนึ่ง ฮึบ สองอยู่ด้านหน้าลูก นะพร้อมๆกันฮึบ หนึ่งฮึบ สองทิ้งก้นไปเลยฮึบทิ้งก้นแต่ไม่ใช่ สไลด์อย่างนี้ไม่เอานะแสบนะค่อยๆวางนี้ยกขามาก่อน นั่งลง ยกขามาก่อนยกมือ นั่งลงเปิดมือด้วยนะไม่เอาอย่างนี้นะ ไม่เอานะอย่างนี้ผิดนะ เตะขา ซ้ายยกมือขวา เตะขาขวายกมือ ซ้ายลงเบาๆเห็นไหมเหมือนเดิมครูไม่ได้ทำแรงใช่ไหม เตะ ลองเตะซ้ายขวา ซ้ายขวา1 2 3 4 10 ครั้ง อันนี้แบบง่าย แต่คนที่คิดว่าโอ้ย อันนี้มันง่ายไปครับครูอันนี้ง่ายเกินไปค่ะหนูทำได้อยู่แล้วนะ ครูจะเพิ่มมีท่าที่เพิ่มความยากขึ้น นะสำหรับคนที่แข็งแรงเพิ่มความยากขึ้น เหนื่อยจังแป๊บหนึ่ง ทำท่าหมีเหมือนเดิม เมื่อกี้เราเอาตัวเวลาเราเตะเสร็จเราวางตัวใช่ไหมรอบนี้เราไม่วางลูกคนที่แข็งแรงสามารถทำได้เตะขา นี่ยกไว้เห็นไหมหนึ่ง เอาแต่เท้าวาง ขาไม่วางสอง สามก้นไม่ติดพื้นสี่ก้นไม่ติดพื้นห้าหรือคนที่เก่งมากเตะขาหนึ่ง สองโอ้โห สามเนี่ย สี่และ ห้าโอ้โหนี่เหนื่อยนะลูกถ้าเราเตะขาลอยขึ้นอย่างนี้ได้สุดยอดแข็งแรงมากนะเอาไปเป็นนักกีฬาได้แน่นอนนะครับนะซิทเอาท์ก็จะมี2แบบแบบง่าย ติดพื้น ติดพื้นแบบยากขึ้นมาหน่อย ลอย ลอยแบบยากที่สุดเตะขาลอย ขาลอยแบบนี้ นะ มีทั้งหมด3แบบนะ ให้เราลองทำดู เอาเท่าที่ทำได้นะครูไม่อยากให้เราเกิดการบาดเจ็บแต่ครูคิดว่าหลายคนที่มันคนเขาแข็งที่ตัวเราแข็งแรงอยู่แล้วสามารถทำได้นะลูกนะลองดูนะครับนะ อันนี้เป็นท่า sit out นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างกับ 2 ท่าวันนี้ back step และ sit out ยากไหม ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่นะครูคิดว่าเดี๋ยวก็คุณแม่ทำกันได้นะครับ ท่ายากกว่านี้เรายังทำกันได้เลยเนาะ แต่ว่า เหนื่อยนะครูก็เหนื่อยเลย <laughs> นี่ทำเหนื่อยมากเลย เอาเป็นว่านะครับ เหมือนเดิมเราค่อยๆทำนะครับ ใครที่ยังทำไม่ได้เราไม่ต้องฝืนนะ ค่อยๆเริ่มความเพิ่มความแข็งแรงของเราไปเรื่อยๆนะครับนะทำบ่อยๆ เดี๋ยวร่างกายเราจะปรับสภาพได้เองนะครับ เหมือนเดิมระวังอาการบาดเจ็บนะลูกระวังอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะข้อมือถ้านี่ต้องใช้ข้อมือเยอะ ยืดยืดกล้ามเนื้อก่อนให้พร้อมทุกครั้งนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บนะครับ อันนี้ครูเป็นห่วงทุกคนนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่มีคำถาม สามารถถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้ากด Subscribe ช่องคุณแล้วนะครับนะ แล้ว มีปัญหาอะไรถามมาได้นะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ครั้งหน้าเรามาเจอกันนะครับ ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับ รักษาสุขภาพนะลูกนะ แล้วขอให้ได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับหวังว่าได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนพร้อมๆกัน วันนี้ก็คาบเรียนพละศึกษากับครูคมฤทธิ์ก็ ขอจบการสอนแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ